สวัสดีสวัสดีคนดูทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม PopPa B สาม D กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กันใน VR Chat นะครับตอนนี้คุณแม่ตาหลิวผมเนี่ยพามาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ <laughs> เขาบอกว่าพาผมมาเล่นบ้านผีสิงเนี่ยครับผมก็เลยลองตามเขามาดูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย คือแค่ตรงนี้ก็หลอนแล้วเนี่ยมีแบบ อะไรเนี่ย VR Chat Trailer มีอันนี้เป็นผู้สร้าง
พร้อมยังพร้อมยัง
ของ ของอันนี้นะครับ
พร้อมยัง พร้อมกันยัง พร้อมยัง
แม่เล่นตัวใหญ่ได้ไหมอ่ะ
ได้
แม่เล่นตัวเล็กแล้วแบบผมรู้สึกไม่อบอุ่นเลยอะเวลาแบบผีมาแล้วผมไม่รู้จะกระโดดกอดใครอะตัวเล็กขนาดนี้นั่งทับตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นั่งทับ
ก็บอกแบบทิ้งหน้าเลย <laughs>
กดเลย
ยัง กดแล้วประตูเปิดแล้วเนี่ย
โอเคเปิดแล้วไปกันเลยไหมอ่ะ
เข้าเลยวะ
โอ้ทุกคน
แล้วคือมันต้องทำอย่างเงี้ยเดินมาเรื่อย
เฮ้ยมันจะหนีบมันจะหนีบมานี่ก่อน ทำไมเสียงเกมมันเบาๆวะแป๊บนึง ฮัลโหลแม่ชาร์จพลังด้วยเลยเนี่ย ก็ว่าอายุทำไมเสียงเกมมันเบาๆ โอ้
จะได้ไม่กลัวกันไง จะได้ไม่กลัวกัน
<laughs> จะได้ไม่กลัวกัน ไอ้นี่มันทำอะไรกันเนี่ยมัน เอาเดี๋ยวไปกันหมดแล้ว เฮ้ยรอด้วยดิฮัลโหล
ๆเขาปิดหน้าต่าง
<laughs> มันหันตามเราด้วยนะ
เจอได้นะเจอได้นะ เจอได้นะพวกเนี้ย
เจอได้นะ
ตอบเลย
จริงมันหันตามด้วย
เจอได้นะ ได้เปิดเสียงไหมแม่งแบบเสียงหลอนชิบหายเลยเย่เย่อะไรก็ไม่รู้
อันนี้เขายืนหมดแล้ว
หันตามทุกคนเลยรอบเนี้ย
แล้วมองทำไมมองทำไม ข้องใจก็บอกได้นะ ข้องใจคุยกันได้
เฮ้ยอย่าตกใจหมดไอสัตว์เลย <laughs> ตกใจรอบที่สองโถยลืมไปว่ามันมีตรงนี้ โอ้
<laughs> ตอนล็อกขาเนี่ยตอนล็อกขาใช่ไหม
ผมไม่โดนล็อกนะเดินได้ปกติ
เอ้าตอนล็อกขาเนี่ย
ทำไมอ่ะออกไม่ได้เหรอ โอ้โหเมื่อกี้นี้สะดุ้ง
เอ้าตอนล็อกขาเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะแม่
เที่ยวได้ละ
มันกระโดดไม่ได้อ่ะในเนี้ย เอาคุณแม่หายนะ หายไปเร็ว ถ้าเราเดิน
มันไม่ได้เดินไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราเดินมันอาจจะไปอีกจุดหนึ่ง อันนี้รอเขามาก่อนจะได้
เราจะ ถ้าเราย้อนกลับไปมัน ถ้า
อืม
เดินเข้ามาต่อเดินเข้า
เดินกลับ
มันย้อนไม่ได้หรอก
มาต่อ
อะไรนะแม่
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
อ๋อโอเคโอเคเดินเดินไปแม่แม่อยู่นู่นแล้ว
ถ้าอยู่ตรงทีวีแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอขอขอเดินกัน
จำตรงทีวีได้ไหม
เอาไม่เห็นไปเลยวะ
อืมไม่เห็นไปได้
เรามาผิดทางครับเปล่า
อาจจะใช่ อาจจะต้องมาทางนี้
เฮ้ย แม่อยู่ตรงทีวีแล้วแม่บอก
ยังไงต่อ
เฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มีคุณยายมานั่งฟังอะไรด้วยเนี่ย
ยังไม่เห็นกันเลยวิ่งเข้ามายัง
อืม
เจอ
นี่
ไปไปไป
เจอโบสถ์ยังเจอโบสถ์ยังทอย
เป็นหุ่นนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์หาย
ไปไหนอะ
เผื่อเข้าไปแล้วมันแบบ
อืมมาแล้วแม่จ๋า
เนี่ยเนี่ย
โอเค
อันนี้มันจะไปไปด่านอื่นเหรอ
เราต้องเข้านะเหรอ
ถ้าจะเป็นสี่ chapter
สี่ chapter
อาจนั่ง time machine ไปเหรอ
ผมไม่กลัวหรอกนะครับจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
น่าจะ โอเค
<laughs>
ทอยทอย
ฮะ
นั่งเก้าอี้เลย
ทำไมต้องนั่งเก้าอี้อ่ะ กดเก้าอี้แล้วมันไปไหนอ่ะ ฮัลโหลแม่นึกว่าจะไม่ได้เจอกันซะแล้ว
ถ้ากดตรงเก้าอี้อ่ะวิ่งฝ่าโรงพยาบาลเลย เจอของดีแน่นอน
ทำไมโรงพยาบาลเป็นอย่างเงี้ยโรงพยาบาลดูไม่ค่อยน่ากลัวเลยนะอืม โรงพยาบาลก็ดูงั้นๆแหละจริงๆแล้วอ่ะ อ๋อ
โทรศัพท์เนี่ย อ๋อโทรศัพท์มีไฟฉาย
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะเอามาทำไมไฟฉายอ่ะผมไม่กลัวอยู่แล้วอืม
โทรศัพท์เหมือนของใครของมันด้วย อืม
โทรศัพท์โซนี่
เรารู้สึกรำคาญเสียงตัวเองตอนนี้มากเลย
แม่อย่าหายตัวดีฮัลโหล
<laughs>
<laughs>
มันเหมือนมันจะแบบว่าพอว้าไปมันก็จะค่อยๆเหมือน
เอาทำไมเหมือนย้อนกลับมาที่เดิมอะ
ใช่มันจะเป็นลูปแบบเป็นลูปเป็นลูป
เขาจะแบบ ให้ เออเป็นรูปๆไปมันก็จะยิ่งแย่ขึ้นไปเรื่อย
โอ้โหเก้าอี้เก้าอี้เหรออืมเก้าอี้วีลแชร์อ่ะอืม ดูล้อไม่หมุนด้วยฮัลโหล
วีลแชร์เหรอ ไม่เห็นกลัวอะไรอ่ะ
เอาทำไมทุกคนค้างอ่ะฮัลโหล
<laughs> เดี๋ยวเราเขาก่อนดีไหม
โอ้
ๆได้ครับ
มาแล้ว อ๋อก็แค่ก็แค่มืดกว่าเดิมอะครับ เด็ก
อันเนี้ยอาจจะมีอะไรอย่างอื่นด้วยก็ได้
ๆก็แค่มืดกว่าเดิมนะครับ
เนี่ยมีแสงสีแดง
ก็แค่มืดกว่าเดิมนะครับ เฮ้ยมีศพด้วยรอบนี้มีศพว่ะ รอบนี้มีศพ
ก็อยากเป็นศพอะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 แม่เดี๋ยวผ่านด่านนี้ไปแล้วยืนยืนรอผมก่อนนะแป๊บนึง
โอเคโอเค
ผมจะไปเปิดหน้าตัวเองละ
โอ้ย น่ารัก
โอ้ เดี๋ยวผมเปิดกล้องแป๊บนึง
น่ารัก
โอเคครับคนดูครับผมกลับมาแล้วครับก็ตอนนี้คุณแม่พาผมมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ มืดตื้อๆแล้วและข้างหน้านั่นคือตัวอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นแบบคนเฝ้าโรงพยาบาลนี้ป่ะเมื่อกี้นี้ไม่ได้เปิดกล้องนะเมื่อกี้นี้ อัดมาตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องเพิ่งจะมาเปิดกล้องตอนนี้ โอเคคนดูเราจะไปต่อกันเลยนะครับก็ให้ผมไม่อยากนำอ่ะใครนำดีอ่ะ ฮัลโหล
โอเค
แม่นำหน่อยนะมันจะเดินตามตูดแม่ไปติดๆอุ้ยอย่าตกใจโอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> ตกใจง่ายจังเลยตอนนี้ คุณดู
ตากล้องไม่นำตากล้องก็ไม่เห็นเลยสิ
แต่กล้องไม่นำแต่กล้องก็ไม่เห็นไม่อยากนำอ่ะโอ้ยพอดีเป็นคนกลัวผีอ่ะเอ้ยไม่กลัวเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วอ่ะ
Yeah.
ว้าวตรงนี้ไม่มีแล้วอ่ะมันไม่อยู่แล้วมันไปแล้ว ไม่นำ <laughs> ไม่เอา โอ้ยแม่อย่าหายตัวดีฮัลโหล
<laughs>
เดินไปกับเพื่อนก็ได้โอ้มันอยู่ข้างหน้านี่ไง มันไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งแล้วอืม น่าจะเป็นอุ้ยไอ้เหี้ย เอ้า ไฟดับเองเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ เพราะว่า ไอตัวที่มันยืนเฝ้าอยู่มันหายไปอะ
มันมีแบบถ่ายกล้องไหมแบบเอาโทร <laughs> โทรศัพท์มาถ่าย
ถ้ามี วี อาร์ มีนะ วี อาร์ มี
อ๋อ อ๋อ
ใครเล่น วี อาร์ น่ากลัวมากบอกเลย คนที่เล่น วี อาร์ และกล้าเล่นเกมผีคือใจถึงมากเลยนะ
ผมว่ามันก็จิบจิบอะไม่ไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วอะถ้ามี วี อาร์ ผมก็จะเล่น วี อาร์ อุ้ยเหี้ยเหี้ยสัตว์เลยตกใจหมดไอ้เหี้ยมาดิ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  ต่อยให้เลยเอาดิ <laughs> จะต่อยให้เลย
ก็นึกว่าโดดแล้วจะตายก็เลยถอยมา
ให้มันเดินตามสูตรมาฮัลโหลได้แค่นี้เหรอฮัลโหลเพื่อน <laughs> มันทำได้แค่วิ่งมาแม่ชอบหายตัว
ไม่หาย ไม่อยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย
มีอะไรอีกไหม เมื่อกี้ถ้าเราโดนโดนตัวมันโดนตัวมันแล้วเป็นเป็นยังไงอะเมื่อกี้เห็นตัวอะไรคานคานอยู่ข้างหน้า
น่าจะไม่มีนะ น่าจะซ่าๆมั้ง
ก็ไม่เป็นไรนะ ตัวมันหายไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอสัตว์เอาอีกแล้วอุ้ยไอเหี้ย
อ่าจอดำ
โดนตัวมันไม่เป็นอะไร
ไม่ก็ก่อนนั้น
สะดุ้ง โอ
มัน้เป็น
ย ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแล้ว
มัน มันคนละฉากแล้ว
เฮ้ยเพลงดับว่ะ เอ้ามาแล้วเมื่อกี้เพลงดับ เอาแล้วแม่อยู่ไหนอะ เอาแม่หายไปไหนหรอ
เขาอยู่นี่เดินกลับมา เขาเดินกันมาหมดแล้วอะ
ใช่เรา เดินไปตรงไหน
อืม <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ฮัลโหล
อ๋อ
จริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
โอ้ยไอเราก็แบบเมื่อกี้นี้แบบ ตายใจและวิ่งชนมันไม่เป็นไรวิ่งชนอีกทีหนึ่งแม่งเต็มหน้าจอเลย
รู้สึกไม่กลัวเลยเนี่ยใช่ไหม
You have to go back
หืมผมเหรอ
มันให้เราถอยกลับไปอะทำไมอะ
ก็เพราะว่ามันตันไงล่ะเราก็ต้องกลับไปตามเกมของมัน
กูว่ากลับไปเจออะไรแน่เลยดูแล้วเนี่ยน่าจะใช่
แต่มันก็จะหลอกเรา
น่าจะ
อุ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันมีตัวบินด้วยอ่ะ ไปไหนแล้ว
เฮ้ยสรุปมีผมแบบผมนี่ตื่นเต้นอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยผมไม่เคยเล่น
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยสัตว์มาอีกแล้ว
มันอยู่ข้างหน้าเราอะเราต้องทำไงอ่ะ เราต้องเดินถอยหรือเปล่า ถ้ามันเดินช้าๆอย่างนี้ผมว่าต้องคนเดินถอยกันนะ นี่ไงประตูเปิดแล้วมามามา
ไม่มีใครเฝ้าหน้าประตูใช่ปะ โอ้โห
ว้า
น้ำเลือดเต็มไปหมด
น้ำแดงอำมหิต
โอ้โหคนดูกูเริ่มหลอนแล้วนะเนี่ยแม่งเอ้ยเมื่อกี้ขามันขยับด้วยอะ
นี่มันกระดุกกระดิกด้วยอ่ะเห็นว่า โอ้ยข้างหน้า จูอง อ้าว
ไฟมันจะกระพริบทำไมวะอยากรู้วะ
โอ้ยเดินไม่ได้
เฮ้ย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 
อ๋อเขาบังคับว่า เขาวินมาแล้ว โอ้หัวโอ้ยหัวหัวยุบไปด้วย จะลอยได้ไงเนี่ย โอ้ยกระโปรงครอบหัว
แล้วทำไมภาพดับไปอ่ะ
ไม่ชอบเลยอ่ะที่ ไม่ชอบที่มันมันเหมือนแบบตาโดนน้ำอ่ะ <laughs> มันแปลกๆอะ
ตาโดนน้ำ
เหมือนจอมันซ่าๆโอ้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
ผมเลย
เหี้ยคนดูทุกสะดุ้งตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย
แล้วอะ
โอ้
เหมือนต้องกดคลิกขวาแล้วแหละผมว่า
เอ้า
ต้องกด
รู้สึก
ไม่มี
คลิกขวาเอาออกแล้ว
เราไม่ค่อยกลัวเลยนะ
ไม่มีโทรศัพท์แล้วอ่ะ
อืม ได้ต้องกดคลิกขวา
เฉยๆใช่ไหม
วางเลย
เรารู้สึกเฉยๆใช่ไหม
อืมคลิกขวาวางเลย
ทำไมเราสองคนนี่ดูชิ
ใช่ครับ
โอเค
วๆจังเลยเนี่ยมีผมแบบ
รู้สึกเฉย
เออ ว่าผมต้องรู้สึกเฉยมาแล้ว
เรากลัวไง
ๆไอวิ่งมา
เรากลัวไง
บ้านผมมันแบบมัน มันป่าเยอะไงผมก็เลยแบบ อินกับเรื่องพวกเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เดินไม่ได้อะผมติดอ่ะ
ใช่ว่าต้องมาพร้อมกัน
นี่ไงต้องมาพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วมันปิดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับ
อ๋อหันหลังดูสิหันหลังหันหลัง
เฮ้ยไฟดับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บินลอยไปแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ยน้องคานมาด้วยอ่ะ น้องต้องโผล่มาเต็มหน้าจอแน่ๆเฮ้ยต้องไปที่เทียน
เฮ้ยไฟดับแล้วอุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
ต้องใช้เทียนแทนมาแล้วมั้ง มาหยิบเทียนแล้ว เหมือนเรา
รู้สึกเหมือนเคยเล่นใช่ไหม
ต้องเดินกลับไป
อ่ะเราเคยเล่นใช่เปล่า
ไม่นะมัน ผมเดาได้อ่ะผมไม่เคยเล่นนะ
แต่ไม่ค่อยน่ากลัวใช่ไหม อ๋อ แต่เราไม่ค่อยกลัวเลยนะ
อืม
ทำไมมันต้องเป็นรูปน้ำด้วยอ่ะ
อืมแล้วมันไม่มีอะไรอ่ะ เดินกลับมาก็ไม่มีอะไรนะ มันต้องเดินเดินกลับไปโอ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ อยู่ๆก็โผล่มา
อุ้ย ตกใจตามน้องตกใจตามตามเพื่อนที่เล่นด้วยโอ้โห
ต้องวิ่งไปสุดทางอะมั้ง
เอาเทียนหาย
งงเลยอยู่ๆมีอะไรโผล่มาเนี่ย อืมมันมืดอะมองไม่เห็น <laughs> มันไม่ได้ช่วยเลยอะครับ
เออ
อ๋อเนี่ย
รูม
มาหือแดกใส่เฉยเลย
รูมทู